ความรู้สึกหน่อยมันมาร่วมกับคอลเลกชันนี้ว่าการ X กันมันยังไงบ้างสำหรับเราห้าหนุ่มอะไรเงี้ย
ผมก็จริงๆดีใจมากครับ แล้วก็ตอนแรกที่รู้ว่าได้มา X กับทำ You Are The นี่คือตื่นเต้นมากเพราะเราเห็นแบรนด์นี้มาอยู่แล้ว แล้วก็เราทุกคนมั่นใจแน่นอนว่า วัยรุ่นหรือว่าพวกเราหลายๆคนเนี่ยมีติดตู้อยู่แล้วครับผม แล้วก็ดีใจที่มีคนช่วยมาเล่าเรื่องราวของพวกเรา PERSES ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาผ่าน คอลเลกชันของเสื้อผ้า แล้วก็ได้มีการใส่ความเป็นตัวตนของพวกเรา PERSES เข้าไปในคอลเลกชันนี้แบบเต็มที่เลยครับผมก็ดีใจมากครับ
ครับผม
อยากจะฝากหรือว่าอยากจะเรียกว่าประชาสัมพันธ์นิดนึงไหมหรือว่าแฟนๆที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยเออยังไง
อย่างรอบสามที่เป็นแฟนรอ
เอออย่างเมื่อกี้ที่พี่เขาบอกว่ารอบสามอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรพิเศษไหมในรอบสามว้าวๆเลยล่ะ
เอออ่ะกินทุกคนมองละ
อืม สิ่งที่พิเศษเนี่ย
เออ
ก็คงเป็นคนที่ยังไม่ได้จับจอง
เออ
ยังไม่ได้ไปใส่กันทุกคน พอใส่แล้วมันจะพิเศษขึ้นมาทันที เพราะว่าอะไร cause YOUARETHEPIECESOFPERSES
เออ
yeah you know เฮ้ย คุณต้องมีติดบ้านไหม แล้วถ้าสมมติว่าผลตอบรับคอลเลคชันนี้ดีเนี่ย
เออเป็นงานเป็นงาน
ถ้าผลตอบรับคอลเลคชันนี้ดีเนี่ย จะมีคอลเลคชันต่อไปหรือเปล่าไม่รู้
เออ
ไม่ทราบ เดี๋ยวกระซิบทางทีมจุดนี้ครับ
นี่มีถุงด้วยนะครับ
ครับผม
พวกเราเพิ่งเห็นเลยวันนี้เป็นถุงหน้า PERSES นะครับ นี่
เออขายของแล้วเหรออ่ะ
คือต้องมีติดบ้างไปแล้วอะแบบเนี้ยสะสมได้
ได้ครับ
มันน่ารักนะเว้ยเดินไปแล้วมันแบบ
เก๋เนาะ
เออ
เหมือน
เออ
เราเหวี่ยงตัวตลอดเวลา
เออ น่ารักอ่ะ
The Mask Singer
พี่
ครับผมก็ขอฝากคอลเลกชันนี้ด้วยนะครับ
พูดแบบ ไม่เห็นนะเห็นนะที่เห็นแบบถ้าแฟนอินเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยสนใจอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถโซเชียลได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สปีกยังไงนะ
official ได้ยังไงบ้างเออ
อ๋อ อ๋อ you could come to show me the gum and going to a water yeah and this I put it
เอาพี่แปล
ก็แค่ you are the เมื่อกี้
เออ
ครับหมายถึงให้พูดอะไรนะครับ
แบบถ้าเผื่อแฟนอินเตอร์อะไรเงี้ยมันมี
ถ้าสนใจสนใจ
official ยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยเออ
เปิดแฟนๆจากต่างประเทศอะไรเงี้ยมาซื้อ
อ่า
รอบที่ third นี้รอบที่
ที่ไทยแลนด์
third นี้
ครับผม ขอเปลี่ยนภาษาไปนะครับปึ๊ดโอเค Okay, so if you guys are interested in this collection of You Other, you can go check out for the third round that is going to happen very, very soon, and we're gonna let you know very soon also.
Yeah.
Okay, so if you like it, stay tuned.
เย้
อ่ะน้ำฝากแล้วนะอ่ะพูดถึงพรุ่งนี้แล้ว
ครับ
อ๋อ
จะใจจะจ่อยกันยังไงบ้างสำหรับห้าหนุ่มยังไง
ครับผมตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นพร้อมกับกังวลครับ กลัวบัตรไม่หมด แล้วก็
อยาก กะว่ากี่นาทีจะเอากี่วิกี่วิอ่ะ
ฮะ
สาธุพี่อัต
สาธุนะพี่
ไม่รู้เลยอันนี้แบบ
คือพวกผมไม่สามารถตรัสรู้ได้เลย ว่าจะหมดหรือเปล่าจะภายในกี่นาที แต่ว่าสิ่งที่พูดตลอดก็คือ ช่วยกัน ซื้อแล้วนะครับ
เออ
คือไม่ได้อะไรคืออ้อนเลยอยากให้ไปจริงๆคอนเสิร์ตเนี้ยเพราะว่าทุกคนมันคือคอนเสิร์ตแรกของพวกเรา
ผมก็
แล้วแน่นอนว่าสิ่งที่เราลงแรงลงใจลงแบบว่าทุกอย่างของตัวเราให้หมดกับคอนเสิร์ตนี้แบบสุดๆไปเลย เราทุ่มชีวิตให้อันนี้ไปเลย
ใช่ครับ
เราถวายแบบหัวใจถวายวัดไปแล้วเอ้ยหัวใจถวายคอนเสิร์ตนี้ไปแล้วครับผม
เอ้ยทำไม
ครับผม
พูด
ใช
อ่ะพูดถึงคอนเสิร์ตบอกว่าเตรียมแต่ละคนอะแต่ละ
่
part ตัวเองอะเตรียมตัวกันหนักมากเลยอย่างเงี้ย มันเป็นยังไงบ้างแบบหลายค้นบอกว่ามีแต่ละคนมีเซอร์ไพรส์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ลองขิงดีกว่า
อ่
ลอง
แต่ละ
า
ขิงสิว่า part ตัวเองมันจะยังไงบ้าง
คนอะไรเงี้ยเออ
อ่าค่อยๆขิงนะ
อุ๊ยแป๊บนึงนะกดมีอะไรบ้างวะ
รอ
กดที่เขาบอกมา
อ่ะ อ่ะเริ่มที่จังก่อนก็ได้อ่ะ
ครับผม
เออ
ครับก็
มีกฎอยู่นะ
มีกฎอยู่ <laughs> ก็จริงๆก็ ผมก็ใส่ความเป็นตัวเองไปในโชว์นี้แหละครับแล้วก็
หืม
เรียกได้ว่า work กันมันเต็มที่ตั้งแต่บอกว่า0จนถึง10เลยครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะ
เมื่อวาน
เป็น process ในการซ้อมแล้วก็อยากให้ทุกคนรอดูเพราะว่า เซอร์ไพรส์แน่นอนทุกคนจะต้องแบบ
อ่า
จังไปไหน
แสดงว่าอะไรที่ไม่ได้เห็นก็จะได้เห็น
ครับผม
อะไรที่เห็นก็จะไม่ได้เห็น
หรือว่าเคยเห็นแล้วอาจจะได้เห็นมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเรื่องของเกรซเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลายคนก็ลุ้นเหมือนกันว่าแบบมันเป็นคอนเสิร์ต
อ๋อ
เกสเหรอ
ใหญ่แต่คนก็
คือเกรซการเก้า
ครับ
เพราะเรา
นะครับ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่
ครับ
แต่คนก็บอกว่าเราไปร่วมมาหลายคอนเสิร์ตแล้วอันเนี้ยมันเป็นคอนเสิร์ตของเราแล้วอะไรเงี้ยหลายคนคาดหวังว่ามันจะมีความ
อืม
เซอร์ไพรส์ยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
ผมว่า
จะมีความ PERSES ยังไงบ้างนะครับผมก็
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
อืม
เรื่อง guest เราก็ต้องผมว่าต้องไป guess กันดู ไปเดากันดู
อ่าใช่
คือมันต้องอุบไว้ก่อนอะ
ว่าเออใช่ไม่งั้นเดี๋ยวว่า
ใช่
อืม
ไม่เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เพราะอยู่ในกฎว่าห้ามพูดครับอันนี้
ใช่ครับผม
นี่เดี๋ยวก็หนึ่งข้อ
ใช่ครับ
กี่คนพูดอัน
หนึ่ง
นั่นแหละครับ
นี้พูดได้ไหมกี่คน
ฮะ
เกตรับเชิญ
เอาเพิ่งบอกอยู่ว่าห้ามพูดคุณพี่
ไม่ก็ต่อไปเผื่อเธอหลุดเพราะว่าเธอ
เออ
ผมอ่านมาแล้วกฎว่าอะไรนะครับ
กอไก่ห้าคน กอไก่ห้าคนขอไข่10
อืม งองูไม่บอกครับ
อันนี้งานอะไรนะครับ
จบ
ความพร้อมของแต่ละคนดีกว่าเพราะว่าแต่ละคนเต็มร้อยอะตอนเนี้ยให้ความพร้อมตัวเองเท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่แล้วเนาะ
อืม เป็นไงฮะ ครับ
จริงๆผมก็อยากจะพร้อมเยอะหน่อยแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะไม่เยอะมาก <laughs> เพราะว่ารู้สึกยังแบบยังกังวลกับอะไรต่างๆอยู่เลยครับผมก็อยากเต็มที่ให้ได้มากที่สุดครับ
อืม อืม
ในส่วนของพี่เนยจะได้เห็นอะไรที่พี่เนยไม่เคยทำปะ
อืมอืมอีกแล้ว
เออ
นี่นักสืบแถวเนี่ยนักสืบนะเนี่ยครับ
แอบ คนนั้นหรือเปล่า
ผมว่า
นี่นักสืบนะ
คนนั้น
ผมว่าก็คงเป็นอะไรที่
ใหม่
สนุกสนุก
ๆอ่า
อะไรที่เออนั่นแหละครับ
วางเวอร์
เกือบเกือบเกือบ
ถูกต้อง
อ่ะพี่ออมนะพี่ออม
ครับ
ความพร้อมตอนนี้ น่าจะยังไม่เต็มร้อยเหมือนกันครับแต่อาจจะแบบเลยมา60-70แล้วครับเพราะด้วยความที่แบบ เว้ย ด้วยความที่แบบเราก็มีเตรียมตัวกันบ้างแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่100%สำหรับตอนนั้นนะครับก็เลย
อืม
อ่า
อาจจะประมาณนั้นแล้วกันครับบอกได้แค่นี้ครับ
อ่า
คือในเรื่องโชว์อะยังไม่ได้เต็มร้อยแต่ว่าใจคือมาเราพร้อมแล้วเต็มร้อยใช่ไหม
ใจมาแล้วใจมาแล้วใช่ครับ
อันนี้อย่าเข้าใจผิดนะครับอันนี้
ครับผม
มัน
ใจเต็มร้อยจริงแต่ว่าโชว์เรายังแบบว่ายังไม่ได้เตรียมกันแบบเสร็จ
มั่นใจยังไม่เต็มร้อยแต่เต็มร้อย
ใช่
ใช่ใช่
ครับผมครับของผมเต็มร้อยครับบอกว่าความอยากความตั้งใจเต็มร้อยแต่ว่าความพร้อมนี่อาจจะต้องรอก่อนอาจจะต้องค่อยๆตามกันมาครับผมใช่ครับ
เนี่ย อ่า
เอาค่ะ
ครับผมเต็มร้อยทุกตารางกราฟเลยครับรู้สึกว่า
เออ
รอมานานแล้วครับแล้วก็คิดว่าเราจะทำมันได้อย่างดีแน่ๆเลยครับแต่ว่าตอนนี้มีกราฟหนึ่งยังไม่ค่อยเต็มคือกราฟเรื่องสุขภาพร่างกาย
แต่คนตั้งความหวังไว้ว่าเราเป็นเสาของวงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เสาหลักเหรอ
เอาลากเหรอครับ
หลักของวงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเสาของวงอ่ะ
เสาของวง
ก็คาดหวังได้ครับคาดหวังกันได้
อืม ถ้าหวังได้เลย
ได้เลย
พอไม่ผิดหวังแน่นอน
yeah
yeah
อ่ะคุณรักคุณกิต
ครับ คือผมใจผมอะพร้อมแล้วแหละแต่ว่าตารางซ้อมที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะแบบว้าวจริงๆเลยนะครับผมมันว้าวเลยแหละครับคือมันมีหลายอย่างที่เราต้องเตรียมตัวที่เราต้องทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำเราก็ต้องทำเราก็ไม่สามารถรู้ในอนาคตเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ว่าตอนนี้ผมพูดได้ว่าทุกอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นมันน่าตื่นเต้นจริงๆครับผมในวันที่
ใช่
22 พฤศจิกายนนี้ที่เกิดขึ้นที่ Thunderdome เนี่ยมันตื่นเต้นจริง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
นะครับกับคอนเสิร์ตอะไรนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไม่กูมาพูดถึงคอนเสิร์ตสิ นั่นสิครับผม
มีกัน
แต่ว่าวันกดบัตรพรุ่งนี้เนี่ย
นี่ตัดตอกเสาหลักแล้ว
แน่นอนว่าต้องหมด บังคับนะครับผมว่าต้องหมดเพราะว่าถ้าเกิดหมดรอบแรกปุ๊บ ไม่แน่ว่าอาจจะมีอะไร
เออ
ปึ้งปั๊บปึ๊บปึ๊บมาหรือเปล่าอันนี้พูดไม่ได้อุ้ยจะกดอีกแล้ว
อ่า
<laughs> ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยวันคอนเสิร์ตเนี่ยมีคอลเลกชันของพวกเราไปขายแน่นอน
ก็ ใช่
ครับผมก็
ครับผม
นี่แหละ
แบรนด์อะไรนะจ๊ะ
You are the
You are the ครับผม
You are the ครับผม
โอเคอ่ะเอาพูดถึงไป on tour หน่อยเนาะล่าสุดแบบว่าถี่ยิบเลย
อืม
on tour อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างความรู้สึกเพราะว่ามันไปหลายที่หลายประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ใช่
สนุกครับสนุกมากแล้วก็คือต้องยอมรับตรงว่าก็บินเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าเราสนุกมากที่ได้ไปเจอแฟนๆแต่ว่าต่างประเทศแล้วก็แต่ละที่เนี่ยก็จะมี reaction หรือว่ามีวิธีการ approach พวกเราต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
แต่เห็นแบบในคลิปอะไรแฟนๆต่างประเทศคือให้การต้อนรับดีมากอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างตอนความรู้สึกตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคน
ดีมากดีมาก
มันใจฟูครับที่แบบว่าเห็นทุกคนแบบถึงตอนแรกอาจจะยังไม่รู้จักเพลงเราไม่รู้จักพวกเราแต่ว่าพอแบบเราได้โชว์ให้เขาดูเขาก็สนุกกับพวกเราเต้นตามให้ทำอะไรก็ทำไปหมดเลยครับสนุกมาก
อะไรก็ทำนะ
อ่ะพูดถึงนิดนึงเนาะมันมีเรื่องแบบตอนเนี้ยเนาะมันมีแบบปัญหาซาแซงอ่ะมันเข้ามาแบบเยอะอะไรเงี้ยเราอ่ะเดินทางบ่อยอะไรอย่างเงี้ยอย่างพวกเราเนี่ยเคยเจอกันบ้างไหมหรือว่ามันมีวิธีรับมือยังไงเนี่ยเพราะหลายๆคนหลายๆวง
อืม
ครับ
มันจะโดนมากเลยอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบตามสนามบินตามโรงแรมตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม หรอครับ
กับการรับมือซาแซงเนาะ
ครับ
การรับมือส่งให้พี่ป่องเลยครับ <laughs> พี่ป่องช่วยได้ครับ
พี่ป๋องรับมือใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
จริงๆเราก็
ไม่ส่วนตัวเราเคยเจออะไรแบบแปลกๆไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราอาจจะไม่เจอแปลกแต่ว่าก็ มีเป็นแฟนคลับนั่นแหละครับผมแบบว่าก็คือตามแต่ไม่ได้อยู่ในตารางงานอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เราก็จะแบบว่าเราก็จะจริงๆก็ให้เกียรติกันแหละครับ แล้วก็เหมือน keep distance แล้วก็ให้เขารู้ว่าเราก็ให้เกียรติกับแฟนคลับทุกคนว่าทุกคนก็มี
ที่ของตัวเอง
มีวิธีของตัวเองมีแบบว่ามีช่วงเวลาที่จะได้มาเจอเรามาสนุกกับเราจริงๆอะไรเงี้ยผมก็อยากจะให้ไปตามที่ทุกคนพร้อมใจกันมากกว่า
แล้วในงานเราก็อยากจะเต็มที่ให้ได้มากที่สุด
ใช่ใช่
แต่ถ้ามันแบบเกิดขึ้นมีวิธีรับมือยังไงบ้าง
ที่รับมือเหรอครับ
ใช่เพราะว่าบางคนมันแบบบางทีมันไม่คาดฝันเลยประชิดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบมันอาจจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย
ผมว่าเราป้องกันตัวเองได้เลย ไม่ได้หมายถึงเราใช้กำลังไงหมายถึงเราสามารถพูดได้เลยว่าอย่า อย่านะเพราะว่าอย่างผมเองก็เคยเดินโดนเดินเดินตามกับทางม้าลายก็เคยโดนเลยครับเดินตามเดินมาจับแขนก็มี แต่อย่างหน้าผมมันเป็นอาวุธอยู่แล้วไง
เขียนใส่
คือหน้าเรามันค่อนข้างจะแรงอ่ะแบบ
เราหันยังไงนะเขาจับแขนปุ๊บเราหันยังไงนะ ปึ้ง
เขาปล่อยเลย
เขา
ดึงเลย
เขาก็พังอะเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ทำให้รู้เลยว่าเฮ้ยเราแบบไม่โอเคนะอะไรเงี้ย อย่างแบบว่าวันไหนที่สภาพเราไม่พร้อมเนี่ย ยังจะวิ่งมาตามถ่ายว่าผมว่าโอ้ ทำไงดีวะ
ดึง
ใช้สายตาเหรอ
ตึงให้แบบออร่าความแบบ
รังสี
เฮ้ยตอนนี้เรายังไม่พร้อมมันนะครับให้เขารู้ว่าไม่พร้อมจริงๆนะอะไรครับเพราะว่าเขาก็คง ไม่แบบโอ๊ยจะทะลุทะลวงเข้ามาขนาดนั้นหรอก
ครับผม
จริงๆก็เป็นเรื่องการให้เกียรติกันแหละครับผมเพราะว่าทั้งตัวศิลปินด้วยตัวแฟนคลับเองด้วยรวมถึงแฟนคลับคนที่อยู่ในด้อมทุกคนว่า respect ซึ่งกันและกันเลย
ครับ
สุดท้ายอยากจะบอกแบบอยากฝากแจ้งเตือนหรือว่าอยากไปทำอะไรมาว่า ขอพื้นที่ในบางเวลาหรือว่าบางเวลา
อ๋อ
กับแฟน
ขอพื้นที่ในบางเวลาก็จริงๆ แค่อยากจะบอกว่า เรามีงานให้ตามเยอะอยู่นะครับ ก็มาตามที่งานได้แล้วก็มาสนุกด้วยกันได้จริง ๆ เราจะได้บอกว่าสบายใจที่จะใช้เวลาร่วมกันครับผม แล้วก็ respect ซึ่งกันและกันครับ แล้วก็กลมเกลียวรักกันครับ PERSES Pieces ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
10 โมง
10 โมงครึ่งก็น่าจะหมดแล้วเนาะ
พูดกับ
เฮ้ย
10 โมง
ก็จะดีนะ
10 โมง 1 นาที
หมดเลย
สาธุ
อ่ะฝากสักหน่อยเนาะปักกี้ปะก่อนจะจบวันนี้
ยังไงครับปักกี้
ทำไมนะครับ
ขายบัตรขายบัตร
โอ้ย
ไม่มีอะไรที่เราทำอะไรนะ
10 โมง
ได้ครับ
10 โมง
พี่ๆเปลี่ยนกล้องกันแล้วใช่ไหมครับโอเค ก็พรุ่งนี้นะครับ 10 โมงนะครับ แอป The Concert แล้วก็ www.theconcert.com นะครับ 10 โมงนะครับ เข้าไปนะครับ PERSES the First Concert into the Outer Land 10 โมงนะครับ 10 โมง 10 โมงนะครับ
10 โมง10 โมงนะครับ
The Concert นะครับ
10 โมงนะครับ 10 โมง The Concert นะครับ The Concert
ครับ you are the นะครับ you are the ครับผม
You are the
โอเค
Welcome to Star Society.